เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ก่อนอื่นอาตมาต้องขออภัย เรื่อง ไลฟ์สดมีมีแต่ใบหน้าเพราะว่าอาตมาก็ ใช้ไม่เป็นเพิ่งหัดทำ เป็นครั้งแรกกำลังให้หลวงพี่ทีมสอนอยู่ ก็คงไม่มีอะไรมากก็ ย้อนเก่าๆวิดีโอภาพสองภาพ เรื่องแรกก็เรื่องการเข้าป่าแล้วได้อะไรเนาะเอาให้ชัดเจน เข้าป่าแล้วได้อะไรก็ได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ตัวเองเห็นตัวเอง ตามสิทธัตถะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเข้าป่าแล้วได้อะไรก็ตามนั้น ก็ประพฤติปฏิบัติตาม ได้เรียนรู้ภายในแก้ไขภายในเจ้าของปฏิเสธให้เป็น ปฏิเสธอารมณ์ ปฏิเสธความโกรธ เจริญสติความรู้สึกตัวให้ทันแล้วก็ แยก ออกคนละส่วนกันเป็นคนละส่วนแล้วก็ปฏิเสธไปให้เป็น ก็แค่นั้น เรื่องที่สอง ก็อะไรอ่ะก็ อยากให้โยม เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาของพระสงฆ์องค์เจ้า ที่ได้บวชเข้ามา เพื่อ ช่วยสังคมอะไรเงี้ยช่วยสังคม หลายเรื่อง อย่างเช่นศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศ ถ้าไม่มีศีลธรรมคนก็พฤติกรรมก็จะอันตราย ร่างกายเป็นคนแต่จิตใจไม่ใช่ ถ้าเป็นถ้าจิตใจดีฝึกตนดี ฝึกใจให้ดีก็อะไรก็จะดีตามหมด ไปที่ไหนไปอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ดีหมดสิ่งดีๆก็จะตามมาถ้าไม่เรียนรู้เรื่องธรรมะไม่อายชั่วโกบาปไม่ ให้โอกาสเจ้าของได้ได้รับได้รับกลิ่นไอคุณงามความดีเลย ไม่รู้สึกของความดีเลย ก็อันตราย ถ้ามีอำนาจก็น่ากลัวที่อันตราย เนี่ยคนเราอะ ชีวิตที่ห่างพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดูในคุกในตารางเป็นแบบอย่างเพราะเขาไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่ดีงาม ไม่ได้ฟังบัณฑิตนักปราชญ์ ไม่ได้ตรับรับฟังก็ปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นยังไงปิดกั้นตัวเองเพราะว่า ไม่มีใคร ติเตือนเขากลัว กลัวเขาโกรธให้กลัวปืนกลัวมีดอะไรเงี้ยไม่เคยมันมีใครกล้าติเตือนเขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ที่จะได้รับฟังฟังแต่เพลงกินแต่เหล้าสันเสยเฮฮา ก็อบายมุขก็ดึงไป ก็ไม่ได้เรียนรู้ก็ ก็เพราะความไม่รู้นั่นแหละไม่ได้เรียนรู้ก็เลยไม่รู้ พอไม่รู้ทำให้เดือดร้อนทำให้เกิดความทุกข์ ชีวิตไม่ได้ คบบัณฑิตนักปราชญ์ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นชีวิตมีแต่ความทุกข์ ถ้าได้มาเข้าใกล้พระสงฆ์องค์เจ้าได้มาเรียนรู้ได้มาให้ชีวิตได้มีโอกาสได้ได้รับกลิ่นไอคุณงามความดีให้ลูกหลาน ได้รับสังเกิดมามองโลกเกิดมาดูโลกพบสังคมที่ดีงาม เรียนรู้สิ่งที่ดีงามเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ ก็เลยไม่รู้ก็เลยหลงไปตามกระแสกิเลสต่างๆนานา เอาแค่นี้ก่อนนั้นนี่แค่ ทำครั้งแรกก็ยังไม่ได้อะไรมากมายพูดจายังกึกกึกกักกักอยู่ยังประมาอยู่เพราะ ไลฟ์สดก็เพิ่งหัดทำครั้งแรกเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะสาธุ